หัวใจไม่ว่าง นางเอกดังช่องสามเปิดตัวเฟ้นหนุ่มเลวที่เทคือไฮโซคนนี้นี่เอง เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวคนสวยที่ตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้วล่ะค่ะ สำหรับแย้มมทิราตันติประสุทธิ์ นางเอกจากช่องวิกสามพระรามสี่ก่อนหน้านี้แย้มมทิรา ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองนั้นยังไม่พร้อมเปิดตัวเฟ้น แต่ล่าสุดก็ทำหลายคนเฮ เพราะภาพในอินสตาแกรมของแย้มเธอได้โพสต์ภาพคู่กับเฟ้นหนุ่มถือเป็นการเปิดตัว โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Happy birthday to the man that brings so much joy and laughter to my life สำหรับหนุ่มคนในภาพมีนามว่าโบ๊ทณดลชัยปานีทายาทคนเล็กของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พัชราวลัยวิศรุตชยปานีเจ้าของปาร์คอเวนิวสารินซิตี้และเป็นน้องชายของแบงค์สรัน อดีตหวานใจของไอซ์อภิสดาซึ่งตอนนี้หนุ่มโบ๊ทณดลนั่งแท่นบริหารเดอะฮิลเรสซิเดนท์เขาใหญ่ โบ๊ทณดลจบ high school ที่ประเทศอังกฤษและไปต่อปริญญาตรีด้านบริหารที่เบิร์กลีย์คอลเลจสหรัฐอเมริกา เรียนจบตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเหิมบอกเลยว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ